Glowstone What the fuck ทำไม glowstone หน้าตามันเป็นอย่างนี้ มัน Slender Man Slender แมว
เอา
อะไรวะเนี่ย
ช่างแม่ง
What the fuck อะไรวะเนี่ย เขาให้สร้างไฟ อันนี้สร้าง torch มาเฉยเลย มันไม่ตรงโจทย์นะ torch ก็คือ torch ไฟก็คือไฟ is you พอเถอะ หยุดเถอะ
XD
แคมมา ไว้นี่
อ่ะ เอ๊ะ
What the
หน้าเอ็งเว้ย
นี่คือวิธีการคลิกนะครับ เอาเฮ้ยบักบัก
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้ยไม่
บัก ไม่นะไม่นะ เปิดไม่ได้ โอ้เรียบร้อย <laughs> เล่นลิ้นแล้ว ได้ <laughs> ได้ได้
โคตรดัง
เนี่ยตลกตลก ตลก ตลกมากนะครับ
ดู
ตลกมากเลย
นี่ เดี๋ยวกูจะทำใส่
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลย
ดู ได้ยิน
อะไร
ได้ยินเสียงดังน้อยลงแน่นอน
<laughs>
อือมาดิครับ
เอาไปฟัง
เฉย
พอรู้แล้ว
ๆ เอ้า เอ้ยเห็นเราแชร์หน้าจอปะ
เห็น
Monster Inc
เปิดจ้างเปิดจ้าง
พอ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 
ディオは
ยอมละ
時を止めたまま、なぜ故か姿を消した。 4秒経過。
โอ้โห
คุณ
しかし、承太郎は考えるのをやめた。ディオが何を策して
แข่งงอแข่งงอ
เละเทะไปหมด
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย อยากจะดูแต่หี <laughs>